โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมงานบุญที่วัด และร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านทางออนไลน์ ผ่านระบบซูม บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรโอวิด กัลยาณมิตรบวน กัลยาณมิตรจัสมิน ลู เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญอาหารบูชาข้าวพระมาวางยันแท่นประกอบพิธี ทั้งยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญบำรุงวัด เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยมีกัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมาไซสงคราม และกัลยาณมิตรบุญคง ราธิเดช เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีกัลยาณมิตรทองยศ และกัลยาณมิตรวาสนาคำวงศาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรณัฐนันท์มั่นจีน และร้าน TookTook เก้าแปด เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดผ้าป่า บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย มีกัลยาณมิตรหวานธรรม และกัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ในการนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อมาจึงเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัย ในพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรม พร้อมกันนี้ท่านประธานบุญพิธีทั้งห้าคณะ และสาธุชน ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดให้สาธุชนได้รับฟัง ทั้งยังได้กล่าวให้กำลังใจแก่ผู้มีบุญทุกท่าน ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ต่างแดน แต่ก็ให้ความสำคัญกับการสั่งสมบุญ โดยเฉพาะบุญบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ทุกท่านต่างตั้งใจมาร่วมบุญกับเพื่อนกัลยาณมิตร ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ไปร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ซึ่งบรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ